นะครับ แต่ความน่ากลัวคือเขาอยากไม่จริงครับ get ไม่ get ข้อนี้ครับ
เก็ต
คือสิ่งสำคัญมากๆ มันไม่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าลูกค้าจะมีตังค์47,000ไหม แต่มันเกี่ยวตรงที่ว่าเขาอยากจริงไหม หรือว่าอยากแบบปลอมๆ ถ้าวันนี้เราโทรนัดหมายคนที่อยากจริง ๆ มานะ ผมบอกเลย 48,000อะเรื่องเล็ก ผมถามนะครับ ระหว่างเป็นคนหนึ่งอันเนี้ยเป็นคนหนึ่งที่มีเงิน มีอำนาจในการตัดสินใจ แต่ไม่มีความอยาก คนนี้ใช่เกรด A ไหม ไม่ใช่นะ ต่อให้เขามีเงินจ่าย แต่เขาไม่อยากแล้วพี่ว่าเขาจ่ายไหม เขาไม่จ่าย
ไม่จ่าย
คนเนี้ยมีเงินมีความอยากแต่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเลย อันนี้ A ไหม ก็ยังไม่ค่อย A เท่าไหร่ เพราะสุดท้ายฟังดีแทบตายขอกลับไปปรึกษาอาแบก่อนนะ
อืม
get ไม่ get แต่คนเนี้ยมีอำนาจในการตัดสินใจมีความอยาก100%เลย
ใช่
แต่ไม่มีตังค์เลย ทั้งบ้านเนี่ยมีตังค์อยู่4-5 พันเท่านั้นแหละ
อืม
หรือมีทรัพย์สินมีทองอยู่หน่อยนึง คือตังค์ไม่ค่อยมีหรอก แต่มีความอยากมาก อยากเปลี่ยนชีวิต อยากส่งลูกเรียนสูงๆ อยากปลดหนี้ปลดสิน เบื่อแล้วกับชีวิตแบบเดิมๆ คนนี้ A ไหมครับ
เอ
นัดหมายได้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนเกรด A เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าจงคัดรายชื่อให้ดี อย่าสุ่ม4สุ่ม5ชวนมา เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืม
เพราะว่า3เคสแรกเนี่ย มันเป็น3เคสที่วัดใจนะ สมมุติว่าแบเซงชวนมาเคสที่1แบดำก็ปิดไม่ได้ เคสที่2ก็ปิดไม่ได้ เคส3ปิดไม่ได้4ปิดไม่ได้5ปิดไม่ได้ แบเซงบอกกูเซ็งแล้ว เอาจริงไม่จริงแต่ถ้าเคสที่1ไม่ได้ไม่เป็นไร
จริง
เคสที่2เอ้ยได้ S เว้ย
อ่า
พอมีกำลังใจเคส3ได้อีก S หนึ่งเว้ย เคส4ได้ MD เว้ย อันนี้มีกำลังใจไหม แต่ 5เคสแรกปิดการขายไม่ได้เลยสักเคสหนึ่ง
มี
ไม่อยากทำแล้วนะ เพราะฉะนั้นความหมายของการคัดรายชื่อมันคือความหมายของคำว่า ไม่อยากให้คนใหม่ รู้สึกท้อใจ
อืม
ตั้งแต่การทำเคสแรก ๆ แล้วมันไม่ได้ครับ เข้าใจความหมายไหมมันจึงจำเป็นจะต้องคัด แต่วันนี้ upline ที่ไม่รู้เรื่อง ก็จะบอกว่าชวนมาเลยชวนมาเลยชวนมาเลย พอชวนมาเลยเขาไปชวนใครครับ ชวนตาสีตาสาไง
มีงูก็
แล้วชวนแบบไหน ชวนแบบงูงูปลาปลาไง สุดท้ายเข้ามา ซื้อกินก่อนได้ไหมกล่องนึง
งง
มัดจำก่อนนะ300เวรกรรม เอาจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นเวลาจะชวนเขามาขอความกรุณาเช็คความอยากเขาด้วย
จริง ถูก
พอเข้าใจความหมายไหมทำไมถึงต้องคัดก็อย่างที่บอกครับ ไม่อยากให้เรารู้สึกท้อใจตั้งแต่3เคส5เคสแรกแล้วมันไม่ได้ upline มีศักยภาพในการปิดการขาย แต่คำถามคือคุณพาใครมา คุณพาคนที่เขาไม่มีความอยากอะไรเลยในชีวิต แล้วมาไม่ได้อยากทำบุญแล้ว ไม่ได้อยากเก็บเงินให้ลูกให้หลานแล้วไม่ได้อยากไปอุมเราะห์แล้ว คือตอนเนี้ยแค่เก็บผักเก็บหญ้ากินแล้วก็รอพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็จะเข้านอนแล้วก็รอพระอาทิตย์
โอ้โห
ขึ้นแล้วกูก็จะตื่น แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตพี่เอามาทำไมแบบนั้นปล่อยเขาเข้าถ้ำไปเถอะ เอาถูกไม่ถูกพี่จะเอาเขามาทำไมมานั่งกดดันเขาด้วยเราก็เซ็งเขาก็เซ็งมึงมานั่งกดดันกูทำไมก็กูบอกว่ากูไม่มี
ถูก
3,000 เนี่ย
อืม
จริงไหม เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดการคัดรายชื่อโคตรสำคัญเราคิดดีๆจะเอาคนมาให้
จริง
upline เก็บเงินเราเอาคนแบบไหนมาเราต้องเอาคนที่มีความอยากเยอะๆอย่างน้อยๆมี 3,000 ก็ยังดีไม่มี 48,000 ไม่เป็นไรอย่างเมื่อวานผมไปคุยเงี้ยที่ น้องนาชื่อน้องนาเดียอายุแค่23 ปีโค้ชไวดัสเปิดมาไม่มีตังค์เลยสักบาทแต่อยากทำมากถอดทองเลย2 บาทอ่ะโค้ชเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปตั้งเอาไปขายขอลง MD ด้วยเนี่ยเพิ่งลง MD ไปไม่มีความอยากไม่มีตังค์ก็ถอดทองได้ get ไม่ get
อื มเก็ต
get ไม่ get เพราะฉะนั้นตรงนี้ขยี้เข้าใจนะครับดูสไลด์ถัดไป
เก็ต
พอเวลาที่เราคัดมาแล้วเราก็เอามาโทรแล้วเวลาโทรไม่จำเป็นจะต้องโทร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โทรคนที่เราคิดว่ามีครบ3ข้ออยู่ก่อน คือเกรด A โทรเกรด A ก่อนแล้วค่อยโทร B แล้วค่อยโทร C เพื่อลดอัตราการปฏิเสธให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
get หรือ get
เก็ต
ถัดไปครับ เมื่อเราโทรมาแล้วนะครับสมมติว่าเราโทรได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆในการโทรไม่ใช่สคริปต์สคริปต์เป็นแค่เพียง แนวทางให้เราได้เอาไปใช้ แต่สิ่งสำคัญมากๆในการโทรคือความตื่นเต้นและความเป็นธรรมชาติปกติเราเคยคุยกับเพื่อนแบบไหนขอความกรุณาคุยแบบเดิมปกติเราคุยกับเพื่อนมึงกูโทรไปก็มึงกูไม่ใช่ว่าเมื่อวานคุยกับเพื่อนมึงกูโทรไปหาเพื่อนฮัลโหลคุณ
เออ
มันไปตั้งแต่คุณแรกเลยฮัลโหลคุณเซง
มาเลย
มันไปตั้งแต่คุณแรกแล้วเอาจริงไม่จริง
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นคุยกับเพื่อนแบบไหนการโทรนัดหมายที่ดีที่สุดคือความตื่นเต้นและความเป็นธรรมชาติเราเคยคุยกับเพื่อนแบบไหนคุยแบบเดิมน้ำเสียงแบบเดิมเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปใครในห้องนี้ตื่นเต้นไม่เป็นมีไหม ชีวิตนี้เปรียบเสมือนผ้ายับที่พับไว้
พยายาม
ชีวิตฉันเรียบร้อยมากฉันตื่นเต้นไม่เป็นฉันใส่พลังไม่เป็นฉันใส่โทนเสียงไม่เป็นมีไหมครับถ้าเราตื่นเต้นไม่เป็นวิธีการคืออะไรรู้ไหมครับให้บอกเขาว่าเราตื่นเต้นมาก มีแค่นี้จริงๆถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นไม่เป็นนะครับสมมติเราเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นไม่เป็นเราบอกเขาไปเลยว่าเธอ เด็กกะ ฉันตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก ผมเคยถามวันนั้นไปเข้าเรียนคอร์ส 30,000 กว่าบาทแล้วแบบว่าผมบอกอาจารย์ครับผมตื่นเต้นไม่เป็นครับผมต้องทำยังไงผมใช้น้ำเสียงไม่เป็นผมใช้โทนเสียงไม่เป็นว่าไงลูก ฮะ มีอะไรปะ
เอง
อ๋อโอเคครับเสร็จปุ๊บผมบอกว่าแล้วผมต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าก็ไม่ต้องทำยังไงเราตื่นเต้นให้เราบอกเขาอะว่าเราอะตื่นเต้นอย่างสมมติแบร์เซงบอกว่าให้พูดแบบโค้ชปอไม่เป็นหรอกให้พูดแบบเสียงดังๆแบบแบร์ดำแบร์เซงพูดไม่เป็นหรอกแบร์เซงแบบเป็นคนสุภาพอ่อนโยนนุ่มๆสุขุมสุขุมแบร์เซงก็แค่บอกเขาว่า เฮ้ยบังผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้ว่ะ พูดแค่นี้ เขาก็คิดในใจนี่มึงตื่นเต้นแล้วเหรอใช่ ใช่ ผมตื่นเต้นมาก
อืม
บอกเขาว่าผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากทำได้ไหมทำแค่นี้จริงๆ
ได้
แค่นี้จริงๆเทคนิคไม่มีอะไรเลยเราตื่นเต้นไม่เป็นให้บอกเขาไปตรงๆว่าผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก แล้วเวลาโทรนัดหมายนะครับให้คือถ้าเราเพิ่มโทนเสียงได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราเพิ่มโทนเสียงได้ให้เราเพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแล้วไม่จำเป็นต้องตอบคำถามสักคำถามตอบหนึ่งคำถามพี่ต้องตอบอีก100 กว่าคำถามสุดท้ายก็นัดหมายไม่ได้อยู่ดี
อืม
ถ้าเราจะนัดเขาไม่ได้ก็ให้จบแบบครึ่งครึ่งกลางๆอะ feel แบบประมาณนี้นะ ใบแดงใบดำมานี่หน่อย feel แบบประมาณว่า แบบนี้นะ
อืม
ปลดเสื้อ ไซคอ จูบปาก
อืม
จูบปากแล้วนะ
อืม
จับนม
อืม
เสร็จปุ๊บ
อืม
ตัดเลย ไม่เสียบ อารมณ์ค้างไหม
ครับ
ปล่อยให้แม่งค้างอยู่งั้นเนี่ย จริงๆปล่อยให้มันค้างไปเลย แล้วเชื่อไหมครับอีกเดือน2เดือนเขาจะแอบไปส่อง Facebook เราเขาจะแอบไปส่อง TikTok เราแล้วเราทำหน้า
อืม แล้ว
Facebook ทำหน้า TikTok ตัวเองให้ดีแล้วแต่งตัวสวยออกจากบ้านทุกวันเชื่อผมสิเดี๋ยวเขาจะมาถามเรา
อืม
สรุปวันนั้นเธอชวนฉันทำอะไร
เออใช
จริงๆแต่ถ้าเราบอกสมมติเราบอกเอ้ยดอทเจมเอ้ยบิสเลอร์เอ้ยตึ๊ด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 เราบอกไปสุดท้ายเขาไม่มาครับเพราะ
จ่ริงจริง
อืม
ฉะนั้นไหนๆจะปฏิเสธเราแล้วก็ให้มันปฏิเสธแบบอารมณ์ค้างๆอยู่นั่นแหละ
อื
อย่าไปบอกมัน
ม ใช่
get ไม่ get ครับ
เก็ต
get ไม่ get ครับ
เก็ต
เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียตัวให้เขาเด็ดขาด
เออ
เข้าใจไหมครับคือถ้าเสียเข้าใจไหมถ้าจะเสียตัวให้กันมันต้องเจอกันที่ออฟฟิศมันต้องได้คุยมันต้องได้เจอกับ upline เราก่อนเข้าใจหรือเข้าใจ
ใช่ เข้าใจ
เข้าใจ
สมมุติว่าผมนัดหมายได้แล้วนัดหมายคนแรกก็คือ คนที่เขานับถือเราน้องช้างอายุน้อยกว่าผมใช่ไหม แสดงว่าน้องช้างนับถือผมใช่ไหม
อืม
ผมนัดหมายน้องช้างมาได้ นัดมาแล้วน้องช้าง เสร็จปุ๊บเนี่ยแบเซงเนี่ยอายุมากกว่าผมเป็นรุ่นพี่ที่อยู่แถวบ้านเป็นคนโตที่ผมรู้จักแล้ว
นะ
feel แบบประมาณว่าแบเซงเห็นผมแก้ผ้าเล่นน้ำมาตั้งแต่เด็กอะแล้วอยู่ดีๆไปคุยว่ารวยเป็นร้อยล้าน
อืม
แบเซงจะมาไหม
ไม่
เขาไม่มาหรอกมันจึงเป็นสาเหตุที่เราจะต้องนัดหมายด้วยคำว่ามาเป็นที่ปรึกษาให้ผมหน่อยมาดูให้ผมหน่อยครับแบเซงผมเห็นว่าแบเซงเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ด้านการทำธุรกิจและเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วผมก็เลยอยากจะขอรบกวนเวลาแบเซงนะครับมาดูตรงนี้ให้ผมหน่อยถ้าแบเซงว่า
ไม่มา
work ผมเอาถ้าแบเซงว่าไม่ work ผมจะได้ไม่เอาไง
อืม
แล้วก็ชวนเขามาเสร็จปุ๊บผมก็นัดแบเซงได้
แบสิก ตัดอี ตัดซอโซ่ เลขแบงองู งองู
เขียนภาษาไทยไม่ค่อยถนัด ส่วนภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
เดิน
อ้าว
เสร็จปุ๊บพอผมนัดหมายมาได้อันนี้คือใคร